สวัสดีครับก็อันนี้ก็อยู่ในส่วนของบทที่สามเนาะสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเนี่ยมันมีหน้าตายังไงก็คือ สมการกำลังสองตัวเดียวเนี่ย มันจะเป็น สมการที่ มีรูปทั่วไปอยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ เมื่อ x เนี่ยเป็นตัวแปรแล้วก็ a b และ c เนี่ยเป็นค่าคงตัวโดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์ อ่า a ไม่เท่ากับศูนย์คืออะไรก็คือ ในสมการของเราอ่ะ เมื่อเราทำให้มันอยู่ในรูปทั่วไปตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะยังมี ตัวแปร ที่ ยกกำลังสองอยู่ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวนี้ไปดูตัวอย่าง ก็คือให้เราตรวจสอบว่า สมการ สมการนี้เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหม อ่ารู้จักข้อหนึ่งเนาะ ข้อหนึ่งนี่มีอะไรเนี่ย อ่ามี ตัวแปรที่ยกกำลังสองอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ตอบไปเลยว่าเป็น เป็นสมการ กำลังสอง ตัวแปรเดียว ยากจัง อ่าไปดูตัวอย่างที่สอง อ่าตัวอย่างที่สองนี่มันจะยังไม่ได้อยู่ในรูปทั่วไปเนาะเพราะฉะนั้นเรามาจัดให้มันเป็นรูปทั่วไปก่อน คือ อะไรเนี่ย สอง y กำลังสอง บวก y สี่ฝั่งนี้เป็นบวกเราย้ายข้างมาเป็นลบเนาะ ลบสี่ กับ สี่ลบสี่ตรงนี้ก็เหลือ ศูนย์ อ่าทีนี้ได้ตามรูปทั่วไปแล้ว อ่าดูตรงนี้ อ่ามีตัวแปรที่ยกกำลังสองอยู่เพราะฉะนั้นก็ตอบเลยว่า อ่าเป็น ครูขอเขียนแค่นี้เนาะ มันจะยาวไป อ่าดูอีกตัวอย่างหนึ่งตัวอย่างที่สาม อ่ายังไม่เป็นรูปทั่วไปเนาะเราก็มาจัดก่อน คือ สาม แซด กำลังสอง บวก สอง แซด บวกหนึ่ง ทีนี้ สอง แซด กำลังสอง เราย้ายมาลบเนาะทางนี้ เป็น สอง แซด กำลังสอง อ่าก็จะเท่ากับศูนย์ตัวนี้ อ่าตรงนี้ เลขชี้กำลังเท่ากัน อ่าเราเอามาลบกันเนาะ สาม แซด กำลังสองลบ สอง แซด กำลังสอง ก็จะเหลือแค่ แซด กำลังสอง บวก สอง แซด บวก หนึ่ง ก็จะ เท่ากับ ศูนย์อ่านี้เราก็ตอบว่า เป็นเนาะ ดูตัวอย่างต่อมา จัดให้อยู่ในรูปทั่วไปอ่ะ อันนี้ทำยังไงเนี่ย ก็คูณเข้าไป แจกแจงเข้าไปเนาะ จะได้ หน้าคูณหน้าก็เป็น เดี๋ยวเขียนให้เห็นชัดๆเนาะ สอง เอ็กซ์ คูณกับ สอง เอ็กซ์ ก็ บวกกับ สอง เอ็กซ์ คูณสาม บวก หนึ่งคูณ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่งคูณสาม เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง บวกสาม อันนี้เราก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองเนาะบวกกับ หก เอ็กซ์ บวก บวกกับ สอง เอ็กซ์ แล้วก็บวก หนึ่งคูณสามได้สามเนาะ ก็จะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวกสาม หก เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ อ่าเลขชี้กำลังเท่ากัน ก็บวกกันได้ก็เป็น แปด เอ็กซ์ เนาะ ก็บวกสาม ย้าย สอง เอ็กซ์ กำลังสองมา ก็ย้ายมาลบเนาะเป็นบวกย้ายมาลบ ก็ สามก็เป็นบวกย้ายมาลบเหมือนกัน เท่ากับศูนย์ ทีนี้ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ กำลังสองเนาะ บวกกับ แปด เอ็กซ์ สามลบสามเหลือศูนย์ เท่ากับศูนย์ มีตัวแปรที่ยกกำลังสองอยู่ก็ตอบว่า เป็น ก็คือเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเนาะ ตัวอย่างต่อมา อันนี้ก็ยังไม่อยู่ในรูปทั่วไปเนาะก็ คือ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง จะเท่ากับ อ่านี้มันเป็น กำลังสองสมบูรณ์เนาะ คือหน้ากำลังสองอ่า กำลังสอง สองหน้าหลัง สองคูณหน้าเป็น สอง เอ็กซ์ หลังคือหนึ่งก็ อ่าก็เป็น สอง เอ็กซ์ เนาะ บวกด้วยหลังกำลังสอง หนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งเนาะ อ่าทีนี้ x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เราย้าย x กำลังสองมาจากบวกก็กลายเป็นลบเนาะ x กำลังสอง ย้าย สอง x มา สอง x ก็ย้ายมาลบเหมือนกัน ย้ายหนึ่งมาหนึ่งก็ย้ายมาลบ อ่าตรงนี้ก็จะได้เท่ากับศูนย์ ทีนี้ x กำลังสองลบ x กำลังสองก็เหลือศูนย์เนาะ ลบ สอง x ลบ สอง x อันนี้ก็ได้เป็น ลบ สี่ x หนึ่งลบหนึ่งก็ได้เป็นศูนย์เนาะ ลบ สี่ x เท่ากับศูนย์ แสดงว่าอันเนี้ย ไม่มีตัวแปรที่ยกกำลังสองอยู่ ก็คือ ไม่เป็น สมการกำลังสองตัวแปรเดียว ไปต่อ ทีนี้มาพูดถึงการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียว โดยการลองแทนค่าตัวแปรเนาะ ทำยังไงทีนี้ เราไปดูกันก่อนว่า คำตอบของสมการเนี่ยมันคือ จำนวนจริงที่แทนตัวแปรในสมการ แล้วทำให้ไอ้สมการเนี้ย มันเป็นจริง ทีนี้ ให้แก้ให้หาคำตอบของสมการต่อไปนี้ โดยการลองแทนค่าตัวแปร มาดู ก็คือตัวอย่างเนาะ x กำลังสองลบ สี่ x เท่ากับศูนย์ อ่าเราลองแทนค่าไปเลย แทนอะไรดี แทน x เท่ากับศูนย์จะได้ ศูนย์กำลังสองลบ สี่คูณศูนย์ เท่ากับศูนย์ ก็เป็นศูนย์เท่ากับศูนย์ อันนี้เป็นจริงเนาะ แทนอะไรอีกเนี่ย x เท่ากับ หนึ่ง จะได้ หนึ่งกำลังสอง ลบ สี่คูณอยู่กับหนึ่ง ก็จะเท่ากับ ศูนย์ นี่หนึ่งกำลังสอง ได้หนึ่ง ลบสี่คูณหนึ่งได้หนึ่ง อ่ะหนึ่งลบสี่ ได้ ลบสาม เท่ากับศูนย์ อันนี้ไม่เป็นจริงแล้ว ลองแทนตัวอื่นดูมั่ง แทนอะไรดี แทน x เท่ากับ สี่ จะได้ สี่กำลังสองลบ สี่คูณอยู่กับ สี่ เท่ากับศูนย์ อันนี้สิบหกลบสิบหก ก็ศูนย์เท่ากับศูนย์ อันนี้เป็นจริงเนาะ ทีนี้ก็ ถ้าลองแทนอย่างอื่นไปก็คือจะ ไม่มีแล้วเนาะ ทีนี้วิธีเนี้ยมันจะมีปัญหาอยู่ที่ แบบว่าบางที สมการของเรามัน คำตอบมันเป็นเศษส่วนหรือว่าอาจจะไม่มีคำตอบหรือมีคำตอบมากกว่าหนึ่งคำตอบอย่างเงี้ย มันจะยากต่อการที่เราจะหาตัวเลขมาใส่เนาะ แต่ว่ามันก็จะ อันนี้เราเอาไปใช้ประโยชน์ได้ตอนสอบเนาะ ก็คือสมมุติเขามีโจทย์มาให้ เขาให้ช้อยคำตอบมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปแสดงวิธีทำหาเนาะ เราลองเอาคำตอบในช้อยไปแทนได้เลยอย่างเงี้ย ถ้าไหนมันถูกก็คือเราก็ได้คำตอบไปเลย โอเคเนาะ